You have defeated an enemy has been defeated. Legendary! Legendary! Double kill!
มาครับผมก็จะมาสอนการเล่น Natalya หรือสกิลการเล่น Natalya นะครับ สกิลแรกของเขาคือสกิลหนึ่งหรือสกิลสองก็ได้นะครับแล้วแต่ใครจะชอบเพราะว่าตอนเล่นห้าเขาจะใช้สกิลอัพสกิลหนึ่งแรกนำเพราะว่าจะได้เคลียร์ creep แต่ว่าถ้าเล่นสามสามอัพสกิลสองนำนะครับ เพราะว่าสกิลสองเขาจะได้ slow แล้วก็กดสกิลหนึ่งได้นะ แล้วแต่ใครจะชอบ ส่วนสกิลหนึ่งนะครับถ้าโดนเต็มๆเขาจะสามารถรออีกหนึ่งวิแล้วก็ใช้สกิลหนึ่งได้ นั่นแหละ combo เรื่อยๆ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 โคตรเก่งนะครับ โคตรจะโกงอ่ะ นาคอสนี่โดนไปหนึ่งรอบ เนี่ย slow ก็นานอยู่นะสักหนึ่งวิหรือครึ่งครึ่งวินะ น่าจะใช่ <laughs> มา ชิวๆไปป่าสองรอบสามรอบ Natalya เป็นตัวที่เล่นง่าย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  <laughs> พูดทำไมไม่รู้พูดหลายๆครั้งนี่ <laughs> Natalya นี่ เอ้านะไม่ยอมกลับวานนาคอส ถ้ายังนาคอสยอมกลับนะเนี่ยน่าจะโกงอยู่ นาคอสเขากลับไหมนะ โกงไหมโกงไหม จะแลกกันไหมล่ะนาคอส นาคอสน่าจะกลับนั่นนะ ชิบหายละอุ้ยไม่โดนดึงโอ้เชี่ย เกือบแล้วเกือบโดนดึง เล่นชิวๆอยู่เล่นชิวๆอยู่นาคอสเข้ามาโอ้โหโดนสกิลสองว่าว ตอนแรกก็น่าเจ็บอยู่นี่โอ้แต่สกิลหนึ่งผมไม่ดูนะของเขา น่าจะครึ่งเกือบครึ่งหลอดอยู่ ชิวๆขอ buff ฟ้าเพื่อนได้ไหม ตีได้เฉย ได้อยู่ครับ มา มา จังหวะนี้ผลักไหม โอ้โหผลักช้านะแต่ว่าแต่เขาก็ได้นะ โอ้นาคอสโดนทัสโลอยู่ อืมเห็นไหมครับตอนฉีดมันจะได้เพิ่มเกาะเขาจะถือขึ้นนะ Natalya ลืมบอก ulti <laughs> ผมก็ลืมนะ ulti เขาคือจะโคตรโกงโคตรโกง อ๋อแก๊กมึงดึงโดนนี่ไงวะไม่เป็นไรครับโอ้ยยกสอง ยกสองครับยกสอง ยกสอง ยกสองครับนี่เจ็บหนึ่งครับ คุณหมอครับเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งเราจะเจ็บสองไหมล่ะ อ้าวโดนด้วยวิ่งเข้ามาโดนอ้าวอ้าวอ้าวมาดิ ตีธรรมดาก็เจ็บนะอุ้ยสกิลหนึ่งช้าเกิน ถ้าสกิลหนึ่งแรงนะไอ้เหี้ยเร็วเร็วพูดผิดอ้าวไม่กลับก็แค่สกิลสองก็ตายแล้วมั้ง ปึ๊บอ้าวโดนวิ่งเข้ามาโดน <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าซ้อมๆนะครับ skill สองแล้วก็ skill หนึ่งไปเพราะว่ากัน มันเขา เผื่อเขาไม่ตายเอ้าเพื่อนมาลัดเอาไม่เป็นไร มา แก๊กแก๊กก็ฟอป้อมไป ถึงเวลากด กดหน่อยเพื่อนกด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  ดึงกูอีกดิโอ้จะดึงแม่นจังเลย อุ้ยอุ้ยอ้าวสวยป่ะ สวย สวยครับสวย โอ้จะจบแล้ว เกมนี้ผมเล่นเร็วนะเพราะว่า ผมแม่ง จะเล่นแบบเพราะเป็นเป็น mage เพราะว่า mage mage นี่ไม่ไม่มันไม่ใช่ carry ที่จะตีแรงหรอกเล่นรอได้นะ ผมนี่คือได้คือได้นะครับ mage อ่ะไม่ใช่ว่าฝั่งฝั่งคุณมี mage แล้วฝั่งตรงข้ามมี carry แล้วคุณมาพลิก carry เขาจะพลิกตอนท้ายเกมได้เขาเอา combo แรงกว่า mage อยู่แล้ว mage เราก็จะหลบยากนะครับเพราะ mage mage เราจะไม่มี skill หนีเพราะว่า carry เขาจะมี skill แบบรุนแรงแล้วก็หนีได้นะอย่างเช่นผมยกตัวอย่างก็ไวโอเลต ไม่งั้นก็ ตัวอะไรดีวะ carry carry ที่มี skill หนี ผมนึกไม่ออกผมนึกได้แต่ไวเลนเพราะ skill สอง skill สองเอย skill สองเขา slow แล้วก็ skill หนึ่งกิ้งหนี เออคาฟินี่ด้วย คาฟินี่ก็ skill โกงนะ ulti ไม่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 น่าจะโกงอยู่แต่เขาก็พิวได้ ประเด็นที่โกงนะครับคือเขายิงรัวคาฟินี่เออ แต่ Natalya เขา skill เขาคือ skill หนึ่งที่โกงที่สุดนะ แต่ ulti นี้เอาไว้เปิดไฟ ถ้าใครบวก น่าจะโกงที่สุด อ่าผมพูดไปแล้วนะครับ แล้วเอาไปเอาไปเล่นด้วยนะครับนำเราไปเล่นด้วยผมบอกว่า ถ้าเล่นน่ะคือเราเล่น mage ถ้าเราชนะได้น่ะเราจบได้คือจบเลยนะ ว่าถ้าเราไม่จบนี่นี่เห็นไหมฝั่งข้ามยืนนิ่งให้เลย <laughs> เขาท้อเขาท้อ โอเคเก็บสาว เอาจบพอดี เอาก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย